ก็โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี้ผมก็จะมาสปอยอัปเดต ConDL Piece เองนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ แต่ใกล้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับอัปเดตนี้นะครับ เพราะว่าเป็นอัปเดตที่ใหญ่เลยนะครับ น่าจะใหญ่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับ นี่ แต่น่าจะมาใหม่นะครับ อัปเดตนี้น่าจะเป็นอัปเดตใหญ่ที่สุดที่ ConDL เขาอัปเดตมานะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย รูปแรกนะครับจะเป็นรูปของบิ๊กมัมนี่นะครับ เป็นดาบบิ๊กมัมนี่นะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เท่เลยนะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับดาบบิ๊กมัม โอเคครับ อันต่อไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นรูป skill อะไรสักอย่างนะครับ เหมือนเป็น skill ผลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เป็นแบบ cooldown นะครับ ขึ้น cooldown นะ โอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรูปต่อไปกันเลย โอเคครับ รูปต่อไปก็ของคุณนะครับ รูปนี้ เหมือนดาบของใครสักอย่างในโลกในโลกอนิเมะนะครับ เป็นดาบของคิริโตะเองนะครับ ก็การ์ตูนเรื่องนี้ก็ทุกคนแบบน่าจะรู้กันหมดแล้วนะ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ต้องรอดูกันอีกทีนะ โอเคครับ ไปรูปต่อไปกันเลย รูปนี้นะเป็นรูปของ น่าจะเป็น skill ของซากุนะนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะ นี่ครับ มีโคโจแล้วต้องมีซากุนะนะครับ โอเคครับ ไปรูปต่อไปกันเลย รูปนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะ รูปนี้คือทุกคนแบบพิจารณากันเองนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ไปรูปต่อไปกันเลย รูปนี้เหมือนเป็นดาวอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนเป็นที่เสกบอสหรือว่าอะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่สวยนะครับ โอเคนะครับ ไปรูปต่อไปกันเลย โอเคนะครับ รูปนี้ครับ เป็นน่าจะเป็นหมัดโคโจ วี สอง เองนะครับ ตอนนี้ไม่เข้านะ ตอนนี้มีแค่ วี หนึ่ง นะ นี่ครับ มีแค่ วี หนึ่ง นะครับ วี สอง ก็สวยเลยนะครับ โอเคนะครับ ไปรูปต่อไปกันเลย รูปนี้เป็นรูปฉายานะครับ ก็คือถ้าเราใช้ฉายาอะไรเนี่ย มันก็จะขึ้นบนหัวเรานะ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมใช้เป็นฉายายูทูบเบอร์นะครับ ถ้าเขาอัปเดตมานี่ก็มันจะขึ้นบนหัวผมนะว่าเป็นยูทูบเบอร์ครับ โอเคนะครับ ก็ไปรูปต่อไปกันเลยนะ รูปนี้น่าจะเป็นเกาะใหม่นะครับ ข้างๆเหมือนเห็นเป็นคอลอสเซียมนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะอะไร ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ โอเคครับไปรูปต่อไปกันเลย รูปนี้มันเป็นผลโมจินะครับ มันจะ renovate โมเดลนะ ถ้าเป็นผลโมจิอีกแบบหนึ่งนะ ก็ถือว่าสวยเลยนะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดตใหญ่นะครับ ก็เลยแบบจะเต็มเลยนะครับ รูปภาพต่อไปเป็น เอ็น พี ซี นะครับ เป็นที่รับ quest แบบใหม่นะ ก็ถือว่าสวยขึ้นนะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นผมโมจิตื่นหรือเปล่านะครับ skill เปลี่ยนไปเลยนะ มีวัดอะไรประมาณนี้เลยนะ สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ จากตอนแรกที่แบบเป็นอะไรก้อนอะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ก็เป็น skill ที่แบบสวยเลยนะครับ โอเคครับไปรูปต่อไปกันเลย รูปนี้นะเป็นรูปของโยรุนะครับ แม้จะเป็นโยรุไหมแต่ก็น่าต้องใช้ Robux ซื้อนะครับ เห็นเขาบอกว่าหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ประมาณประมาณนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ skill ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ อ่า skill ก็ประมาณนี้เนี่ย สวยเลยนะครับ เป็นยังไงครับก็โอเคนะครับ รูปต่อไปนะครับ เป็นรูปนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นรูปผลยีราฟนะครับ น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากคินิลซี่นะครับ อ่า เหมือนเลยนะ มีแบบ มีหางอะไรแบบแอนิเมชั่นสวยเลยนะครับ ใครชอบก็เมนมาได้เลยนะก็โอเคนะครับ วิดีโอต่อไปนะครับ ก็เป็นวิดีโอสุ่มผลใหม่นะครับ เป็นระบบใหม่นะ นี่ครับ เหมือนกาชาปองเลยนะ น่าจะสุ่มผลนะครับ ไม่แน่ใจนะ มีสุ่มสิบครั้งหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้เลยนะ ก็เป็นประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้นะ ก็น่าจะเป็น skill ของแอดมินนะครับ เป็นดาบอะไรสักอย่างนะ ตอนนี้เขากำลังสู้กันอยู่นะครับ อ่า skill ก็แบบโหเวอร์วังเลยนะ น่าจะเป็น skill ของดาบคู่หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าใช่ ก็วิดีโอต่อไปนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะ ก็มันอยู่บนน้ำนะครับ ก็น่าจะในแนวเจ้าทะเลนะครับ ให้เราตีนะโอเคครับก็จะประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่รู้ตัวตัวอะไรเหมือนกัน ก็ให้ทุกคนไปหาข้อมูลเองนะ เพราะผมก็ไม่รู้นะ เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้นะครับ แอนิเมชันนะครับ ทำดีมากนะครับ ก็โอเคไปอันต่อไปกันเลย ก็มันน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ใครอยากดูอะไรอีกก็เข้า Discord เอาแล้วก็ไปดูกันได้นะครับ spoil เยอะมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย